สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นโค้งสุดท้ายล่าง ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วมาดูการวางโค้งสุดท้ายล่างนะคะ สำหรับโค้งสุดท้ายล่างของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะ เป็นงวดสิ้นปีนะคะ อาจารย์จะ วางโค้งสุดท้ายล่างด้วยสองสูตรง่ายๆนะคะท่านผู้ชม ที่อาจารย์ชอบเป็นการส่วนตัวและท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี จะชอบสูตรไหนที่อาจารย์สอนไปนั้นก็สุดแล้วแต่ใจเลยนะคะ จะมีสูตรหลักสิบล่างนะคะที่อาจารย์สอนไปนะสองสูตรนี้นะคะ จะมีตัวชนนะหลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง หกนี้เกิดจากการศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะแล้วก็หนึ่งบวกห้าเป็นหก ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะเป็นสูตรที่สองก็คือเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะแล้วก็หกบวกเก้าเป็นสิบห้าก็คือการลดแต้มนั่นเองนะคะ ในแนวทางของหลักสิบในงวดที่หนึ่งนี่จะได้ที่เลขหกนะคะ มันจะมันจะมีตัวชนแค่ตัวเดียวนะคะ ได้ ระหว่างหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนี่ไม่มีนะคะแล้วก็เจ็ดกับห้าเนี่ยไม่มีก็มีแค่เลขหกตัวเดียว อาจารย์จะใส่สีตัวเลขที่เข้านะคะก็คือเลขหก จากสองสูตร มาดูหลักหน่วยพร้อมกันเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหลักสิบนะ ฝั่งนี้จะเป็นหลักหน่วย เขียนสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกแปดเป็นสิบสี่นี่ห้าหกสี่สูตรนี้อาจารย์ก็สอนไปแล้วนะคะทุกสูตรที่อาจารย์วางให้นี่คือสอนไปหมดแล้วเพียงจะเอาแค่สองสูตรนี้มาจับชนกัน สูตรที่สอง หก เจ็ด หนึ่งนะคะ สองสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะคะ เลขหกตัวเดียว ไม่มีเจ็ดกับหนึ่งในสูตรที่หนึ่ง แล้วก็ไม่มีห้ากับสี่ในสูตรที่สอง เพราะฉะนั้นจะได้ชุดเดียวเลยคือหก หกนะคะฝั่งนี้ได้หกฝั่งนี้ก็ได้หก ก็เป็นหลักสิบหกแล้วหลักหน่วยก็หกนะคะ ก็จะไปได้ชุดเดียวคือหก หกนะคะ ต่อมา เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีของงวดแรกก่อนนะสองสูตรนี้ชนที่เลขหก งวดที่สองเลยค่ะมาดูแนวทางของหลักสิบก่อนนะคะ หลักสิบจะมีสี่บวกหนึ่งเป็นห้าและห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะก็สี่ห้าศูนย์ สูตรที่สองหก บวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สำหรับสูตรหลักสิบอันนี้ชนสองตัวนะคะไม่มีศูนย์กับไม่มีหก ก็คือ สี่กับห้าออกมาที่สี่ สี่ก็จะเข้ามาในหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะสองตัวมาหนึ่งตัว ตัวนี้ มาดูหลักหน่วยนะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก แล้วก็บวกแปดเป็นสิบสี่ กับสี่บวกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็บวกสี่เป็นเก้า อันนี้ก็ชนสี่กับห้าไม่มีหก กับไม่มีเก้าอันนี้ไม่มีตัดออกไปเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่ชุดตรงนะสี่ชุดตรงเราก็จะ ในทำนองเดียวกันหลักหน่วยก็ได้ที่เลขสี่ เราจับก็เป็น สี่ห้าสี่สี่นะแล้วก็ห้าห้าห้าสี่แบบนี้ถ้าจับในเศษกระดาษนะ จะเอาที่เลขสี่นะคะ ต่อมาดูงวดที่สาม หลักสิบ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งบวกห้าเป็นหก ศูนย์หนึ่งหกออกหกห้าใช่ไหมก็ได้ที่เลขหก อ่าไม่ใช่นะออกหกสามนะคะท่านผู้ชมออกหกสาม ศูนย์หนึ่งหกและสูตรที่สองก็หกลดแต้มนะบวกเก้า บวกเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่อ้าวลดลงไปนะเหลือ ออกมาที่หกสามอันนี้ก็ชนตัวเดียวนะคะได้เลขหกตัวเดียวเลย ไม่มีห้ากับสี่นะ แล้วสูตรที่สองก็ไม่มีศูนย์กับหนึ่ง แบบนี้เลย หลักสิบนะเลขหก ส่วนหลักหน่วย สามบวกหนึ่งนะเป็นสี่แล้วก็บวกแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าบวกสี่เป็นสิบสาม อันนี้หกสามนะนี่ก็เหมือนกันไม่มีสี่กับสองก็ไม่มีแปดกับเก้า มีแค่เลขสามตัวเดียวนะ ก็ได้หกสามไป อันนี้หลักหน่วย ต่อมา งวดที่สี่ หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งไง บวกห้าเป็นหก ศูนย์หนึ่งหก กับหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งลดแต้มเป็น หนึ่งแล้วคือว่าเก้าศูนย์หนึ่งไงลดลดลงไปออกมาที่หนึ่งสี่อันนี้ชนสองตัวนะชน หนึ่งกับศูนย์ไม่มีเลขเก้าแล้วก็ไม่มีเลขหก บางครั้งชนสองตัวบางครั้งชนตัวเดียวนะ หนึ่ง แล้วก็ สาม อันนี้ล็อกเดียวกันนะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ บวกแปดเป็นสิบสอง อันนี้ก็เหมือนกันชนตัวเดียวนะ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า ไม่มีห้ากับเก้านะ ในสูตรที่หนึ่งนี่ ไม่มีสามกับสองในสูตรที่สองนะคะ งั้นชนตัวเดียว ชนตัวเดียวก็จะเป็น ถ้าจับนะก็จะเป็นศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ ก็ออกมาที่หนึ่งสี่ นี่ค่ะ นะ ต่อมาเป็นงวดที่ห้า หลักสิบนะ สูตรที่หนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า สูตรที่สองได้เก้า ลดแต้มนะ บวกเก้าเป็นสิบแปด แล้วก็บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด อันนี้ก็เหมือนกันชนตัวเดียวเลย ชนตัวเดียวนะ ได้เลขเก้า ออกมาที่เก้าหนึ่ง แล้วก็ สูตรหลักหน่วย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกแปดเป็นสิบ ได้หนึ่งสองศูนย์ ส่วนหลักหน่วยอีกสูตรที่สองนี่ก็ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ออกสูตร เอ ตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า เนาะ มาดูตัวชนนะชนที่หนึ่งกับศูนย์ สองตัวนี้ ไม่มีเลขสอง กับไม่มีเลขห้า อ่า ถ้าเราจับก็จับเป็นเก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ได้สองชุดนะ ออกมาที่เก้าหนึ่ง ต่อมาเป็นงวดที่แล้วนะที่ออกแปดห้า มาดูแนวทางของหลักสิบ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกห้าเป็นสิบสาม ออกมาที่แปดห้า นี่เข้าเลขแปด ส่วนสูตรที่สอง เก้า บวกเก้าเป็นสิบแปด และเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด และแปดบวกเก้านะเป็นสิบเจ็ด ได้เก้าแปดเจ็ดนะ ตัวชนมีสองตัวนะ คือแปดกับเจ็ดนะ แปดกับเจ็ดนะ ไม่มีเลขสามตัดออกไป ไม่มีเลขเก้าตัดออกไป อันนี้ก็ออกมาที่แปดห้า ต่อมา งวดที่หก ในแนวทางของหลักหน่วย ห้าบวกหนึ่งเป็นหก บวกแปดเป็นสิบสี่ แล้วก็สูตรที่สอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า ก็จะเป็นแนวทางของหลักหน่วยที่ชนกันถึงสองตัว คือห้ากับ ห้ากับสี่นะ ไม่มีเลขเก้า แล้วก็ไม่มีเลขหก เราก็จะจับได้เป็นเจ็ดห้าเจ็ดสี่ แปดห้าแปดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดสี่ แปดห้าแปดสี่ เราก็ได้สี่ชุด เป็นสี่ชุดตรงนะคะ ผลปรากฏออกมาตรงแปดห้านะ แปดห้า เนี่ย ยังคงเดินอยู่นะคะ เป็นระยะหวังผลนะคะท่านผู้ชม ไปสู่สั้นๆนะแล้วก็เป็นระยะหวังผลอาจารย์ชอบสี่สูตรนี้นะ สี่สูตรที่มีหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยอยู่ด้วยนะ ตามนี้เลยนะต่อมาเป็นงวดที่เราจะใช้จริง สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สี่บวกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็บวกห้าเป็นสิบได้สี่ห้าศูนย์สูตรที่สองก็หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะคะสองสูตรนี้ท่านผู้ชมชนตัวเดียวเลยนะคะจะเห็นว่ามันมีตัวชนเนี่ยอาจารย์ชอบแนวทางของเลขศูนย์นะคะ แนวทางของเลขคี่ก็มีนะใครไม่ชอบหนึ่งเลขวิ่งตัวเลขวิ่งตัวเองไม่ใช่นะคะหลักสิบตัวเดียวนะเลขหนึ่งกับหลักสิบตัวเดียวเลขเก้าเห็นไหมคะสองสูตรที่ทำมาให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยเมื่อช่วงสิบเอ็ดนาฬิกาก็ไม่มีนะ ไม่ชนกันนะ อาจารย์คิดว่าตัวที่มันไม่ชนกันเนี่ยทำมาสองสูตรแล้วไม่ชนกันมันน่าจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวที่เหลือของสูตรนี้อาจารย์เลยชอบนะคะเลขศูนย์มีสี่ห้าศูนย์นี่รองรับอยู่ด้วยนะคะ ทั้งสองสูตรนี้ก็เดินกันมาจนถึงงวดที่ออกแปดห้าแล้วนะคะ นี่ก็ชนตัวเดียวเลยนะเลขศูนย์ นะ เลขหนึ่งนะคะของสูตรนี้ไม่มีนะ เราทำได้เลขหนึ่งก็มีใช่ไหมแต่อาจารย์จะชอบสูตรนี้ก็คือเนี่ยมันไม่ชนนะ มันไม่มีเลขหนึ่งฝั่งนี้แล้วก็ไม่มีเลขเก้าแล้วแนวทางของเลขเก้าสิบล่างระยะยาวนะคะประมาณยี่สิบเจ็ดงวด ก็ไม่มีเลขเก้าด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็ห้าไม่มีนะคะแล้วก็สี่ไม่มีตามนี้เลยนะก็เหลือศูนย์ตัวเดียวนะคะ ศูนย์ตัวนี้นะถ้าไม่มาสิบก็อาจจะอยู่หน่วยให้กลับตัวด้วยนะคะแต่อาจารย์ชอบแบบนี้เลยนะจะฟันแบบนี้แหละ ตัวศูนย์นี่ในแนวทางของหลักสิบ สิบล่างนะได้เลขศูนย์ต่อมาหน่วยล่าง ห้าบวกหนึ่งนะเป็นหกแล้วก็บวกแปดเป็นสิบสี่ อีกสูตรหนึ่งก็เป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดแล้ว หก เจ็ดหนึ่ง อันนี้ก็ชน ตัวเดียวนะคะที่เป็นเลขหก นี่นะคะก็ได้เลขหกตัวเดียว ในในในแนวทางของหลักหน่วย หน่วยล่าง ตัวนี้นะ ก็คือ เลขที่เราจะได้ก็คือศูนย์หกใช่ไหมคะศูนย์หก ของสูตรนี้นะ ศูนย์ หก ศูนย์หก อันนี้สิบศูนย์อันนี้หน่วยหกนะก็เป็นศูนย์หก ชุดเดียวเลยนะคะ รอผลวันที่ สามสิบ ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ไปตามในแนวทางของ เก้าหก หรือว่า หนึ่งหก นะที่เราทำมาได้นะเรียบเรียงมาเรียบเรียงเสียงประสานมาจนพบว่าตัวอาจารย์เองจะชอบที่ ศูนย์หก นะคะ แล้วในทางหลักสิบกับหลักหน่วยระยะ ยี่สิบเจ็ด งวดรวดเลยนะ สิบล่างหน่วยล่างแบบไม่หลุดเลย ยี่สิบเจ็ด งวดนะคะ ก็จะมี สองห้าหกเจ็ดศูนย์ นี่อยู่ที่หลักสิบ อันนี้นะหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยก็ หนึ่งสองห้าหกเจ็ด นี่หลักหน่วย ทั้งสองสูตรนี้ไม่หลุดเลยนะคะ ก็มี เอฟ ซี ก็ขอมาด้วยนะคะ คู่นี้ อาจารย์ก็สอนไปให้เรียบร้อยแล้วก็วางให้ดูนะ ระยะยาวเลย ให้ดูทุกงวดเลย ตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่ยี่สิบหกเลยนะคะ เข้าตรงทุกงวด แล้วงวดนี้หลักสิบสูตรนี้ก็ไม่มีเลขเก้า แล้วก็ไม่มีเลขหนึ่งเหมือนกันนะคะ พร้อมใจกันกับหลักสิบชุดมาตรฐานนะ หลักสิบชุดมาตรฐานก็ไม่มีเลขเก้านะคะ อ่า ไม่มีเลขเก้า อันนี้ก็เหมือนกันนะ สูตรนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสูตรนี้เดินต่อนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่อาจารย์ให้เป็นของขวัญปีใหม่นะ ที่เขียนหัวข้อสูตรว่า Happy New Year นะคะ ตรงตรงหัวข้อด้านบนของตัวตัวเล่มนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะมีอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์วางไปให้เป็นชุดเดียว ชุดนี้น่าจะดังสำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชม จะมาหรือไม่อันนั้นก็ให้ติดติดไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นเป็นแค่ชุดเดียว ก็คือ สี่สอง ตัวนี้ นี่ค่ะ สี่สอง กับ ศูนย์หก เดี๋ยวหาดูต้นสังกัดให้หน่อยนะ สี่สอง แป๊บนะ อาจารย์วางไปให้หมดแล้วนะ อันนี้ก็คือ นี่ค่ะ ถ้าเป็นชุดนี้เนี่ยที่อาจารย์ให้นะก็คือ ชุดที่เป็น Happy New Year นี่ค่ะ จะเป็นคู่นี้นะ ยี่สิบเจ็ด งวดเนี่ย จะมี ห้าหก เจ็ดหก แล้วก็ ศูนย์หก สูตรบางสูตรของอาจารย์ก็ไม่มีแนวทางของเลขเจ็ดด้วยนะ ก็แล้วแต่นะ มี ศูนย์หก นะ ที่ชอบก็ให้ไว้นะ จะมี สี่สอง อันนี้ก็ชุดเดียวเนี่ย ชุดนี้คือชุดเดียว แล้วที่เราเรียนมามี หนึ่งหก เก้าหก สี่หก แล้วก็มี ถ้าเป็นชุดนี้ก็มี ห้าหก เจ็ดหก แล้วก็ ศูนย์หก บางท่านก็ชอบ เจ็ดหก นะ ปีพศสองพัน ข้างหน้าจะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ หกสิบเจ็ด ตามนี้ ส่วน เอฟ ซี ภาคเหนือนะคะ จะฟันเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์อาจารย์ก็ติดด้วย แต่อยู่ในหลักสิบนะ ศูนย์เป็น ศูนย์หก เนี่ยนะ จะหาดูตรง สี่สอง ให้หน่อยนะ หลักหน่วย สี่ห้าหกกับสี่สองหก หลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม สองสูตรนี้นะ มี สี่ห้าหก อันนี้หน่วยล่างเห็นไหม สองสูตรนี้ที่อาจารย์สอนไปนะ สี่ห้าหกเลยนะ นับเรียงตัวนะ กับสี่สองหก ก็จะชนที่เลขหกเห็นไหม มีเลขหกอยู่ตรงนี้เลย นะหลักหน่วยนะเลขหก คนละสูตรกันนะ อันนี้มันห้า ห้าหกสี่นะ แบบนับถอยหลัง กับหก เจ็ดหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้นับไปนะ สี่ห้าหก นับไปข้างหน้านะ เห็นไหม คนละสูตรกัน ก็ยังได้เลขหกนะคะ งวดนี้ใคร อาจารย์ก็ชอบแนวทางหลักหน่วยที่เป็นเลขหก เดี๋ยวจะหาตัวนี้ให้ หลักสิบล่าง อันนี้เป็นสูตรเก่านะ ที่มัน มันหลุดนะคะ สามสูตรเนี่ย มันชนที่สามกับห้าใช่ไหม ออกมาแปดห้า มันย้ายไปหลักหน่วย แต่ว่ามันเป็น เป็นสูตรของหลักสิบนะ ที่เข้าดีทุกงวดเลยนะ สิบนะ แนวทางของหลักสิบ งวดนี้ เอฟ ซี ขอมาอาจารย์ก็วางให้ไหม ศูนย์หนึ่งสอง ใช่ไหม แนวทางที่เป็นหลักสิบ ใช่ไหม อันนี้ก็มีแนวทางของเลข เลขศูนย์ใช่ไหม มีโอกาสนะคะท่านผู้ชม เลขศูนย์ ใครไม่ชอบศูนย์ก็เอาหนึ่งก็ได้นะ อันนี้มันชนสองตัว ชนศูนย์ก็ชนหนึ่ง สองนี่ไม่เอานะคะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีเลขสอง มีแค่ศูนย์กับหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้อาจารย์ทำให้สำหรับงวดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นสูตรใหม่เลยนะ มีสูตรเนี้ยสามสิบหกชุดเนี่ย มันจะไม่มีแนวทางของ เลขศูนย์นะ มันจะแต่มันเคยหลุดนะคะเนี่ย ที่อาจารย์วางไปให้นะ สามหกเก้าสี่หนึ่งเจ็ด เอฟ ซี ภาคเหนือเขาชอบสามศูนย์ตัวนี้นะ คู่นี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วนะ แล้วมีเก้ามีหนึ่งนะ สองสูตรนี้นะ มีเก้ากับมีหนึ่ง แต่ยังไงซะ สูตรนี้ก็ยังมีเลขหกนะท่านผู้ชม ในในแนวทางของหลักหน่วยนะคะ ที่อาจารย์ให้ไปก็จะมีหนึ่งหกเก้าหกเนี่ย หนึ่งหกเก้าหกเนี่ย ก็ หลักสิบนะ อย่างสูตรนี้นะท่านผู้ชมมีทั้งหมดสองสูตรนะ ก็จะไม่มีเลข เลขหนึ่งนะ แต่มีเลขเก้าใช่ไหม แต่มีเลขศูนย์ฮะ อาจจะเป็นแนวทางของเลขศูนย์ก็ได้ มันจะเดินสี่ สี่ตัวนะคะ สูตรนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้ลงให้นะคะ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาค่อยว่ากัน ก็มีเลขศูนย์ใช่ไหม เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่นะคะสูตรนี้นะ มันเป็นสูตรระยะสั้นนะและแล้วตัวสูตรอาจารย์ก็สอนไปให้นะ นี่ค่ะ ของมันของสามสิบธันวานะ สิบล่างกับหน่วยล่างชุดเดียวเลยแบบชุดเดียวนะคะ ไล่มาตั้งแต่งวดที่ออกหกสามเลยเดี๋ยวลดลงไปหน่อยนะเนี่ยค่ะ หกสาม ก็ตรงๆเลยนะแล้วก็หนึ่งสี่ตรงๆเก้าหนึ่งตรงนะคะแล้วก็แปดห้าตรง งวดนี้ก็เป็นแนวทางของเลขคู่ใช่ไหมเลขสี่นะคะเลขคู่นะสี่สองนะคะท่านผู้ชมสี่สอง ชุดเดียว เนี่ยของ Me De Channel อาจารย์ก็ลงไปให้แล้วเนี่ยในคลิปใน อี พี ที่สิบสี่นะ ก็คือเลขสี่สองชุดนี้นะคะ ชุดนี้ถ้าหาจับลอตเตอรี่ไม่ได้ก็คงจะไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอาจารย์คิดว่าเขาคงอั้นนะเขาคงไม่ขายสี่สอง แล้วก็ ของอาจารย์นี้ก็มีแต่เลขสองนะแนวทางหลักสิบเลขสี่ก็ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะชอบที่ศูนย์หก ชุดเดียวเลยนะ มันมามันมาตรงกับสูตรนี้แหละที่ชอบเนี่ยสี่ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยก็ ชอบเลขศูนย์นะ ศูนย์หกเลย แล้วก็แนวทางของเด่น เด่นล่างใช่ไหมอย่าลืมนะคะสูตรนี้กำลังตามอยู่ เด่นนะ เด่นล่างร้อยมาลัยใช่ไหมได้หก แล้วลดแต้มห้า แล้วก็สี่ นี่ค่ะ แนวทางของเลขห้ากับเลขสี่เนี่ย อ่าก็มายากนะก็เหลือเลขหกตัวเดียว นี่ มันก็มาสอดคล้องกับ ศูนย์หกนะที่ที่อาจารย์จับไว้ให้นี่นะตัวนี้ งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะ บางท่านก็รู้วิธีการคิดนะเพราะอาจารย์สอนวิธีการคิดให้ไป อันนี้คือร้อยมาลัยล่างนะคะเอาแบบตัวเด่นนะ ถ้าร้อยมาลัยล่างหลักสิบมันจะได้แนวทางของเลขหนึ่งแต่สูตรนี้มันไม่มีไม่เลขหนึ่งนะคะใครจะ จับ หนึ่งศูนย์หกนะอาจารย์ให้แล้วศูนย์หกแล้วก็สี่หก และอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะมีที่เราทิ้งไม่ได้เลยก็คือหนึ่งหก นี่ค่ะหนึ่งหกนะ หนึ่งหกก็จากสูตรที่เป็นเลขแนวทางของเลขคี่ ก็เข้าอยู่หลายสูตรเหมือนกันนะ เลขหนึ่งหก แล้วส่วนเก้าหกนะ เก้าหกในแนวทางของหลักสิบตัวนี้นะ งวดที่แล้วมันเข้าที่แปดห้าใช่ไหมเนี่ยตัวนี้เราก็ไม่ทิ้ง เรายืน หกนะที่หลักหน่วยอยู่แล้วตัวเดียวนะ แล้วใครจะรูทก็ได้นะ ใครจะรูททั้งหมด ก็สุดแล้วแต่นะอันนี้สำหรับคนงบน้อยด้วยนะคะท่านผู้ชมถ้างบน้อยก็เนี่ยมี ศูนย์หกสี่สองจากสูตรเมื่อกี้นะสูตรเดียวแล้วก็หนึ่งหกเก้าหกที่เราทำมา แนวทางของเลขคี่ก็ไม่อยากให้ทิ้งนะคะก็คือหนึ่งหกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าหก นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายสำหรับงวดนี้นะอาจารย์ก็จัดไปให้ ก็คือ ศูนย์หก สี่หก แล้วก็ หนึ่งหก เก้าหก แล้วถ้าปีพศ ปีพศใช่ไหมหกสิบเจ็ดใช่ไหมก็เป็นเจ็ดหก อันนี้คือปีพศนะ แต่แนวทางของเลขเจ็ดอาจารย์ไม่ชอบนะคะ แต่มันก็มีอยู่ในสูตรเหมือนกันตัวที่ที่เจ็ดหกนี่ แล้วก็อย่าลืมของ เอฟ ซี ภาคเหนือนะ เอฟ ซี ของทางช่องก็ขอมาก็คือ เขาชอบสามศูนย์นะติดติดจระเข้ฟาดหางเราด้วยนะคะสามศูนย์เนี่ยตัวที่ไม่มา นี่ ทั้งหมดนี่เลย อันนี้ของภาคเหนือ นี่ เขียนติดติดไว้ให้เนาะ แล้วใครอยากจะส่งท้ายพศนะด้วยเลขหกหกอันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือปีนี้นะจะย่างเข้าสู่หกเจ็ดนะ เลขเบิ้ลหกหกบางสูตรมีนะคะถ้าใครจำได้นะ ก็สุดแล้วแต่อันนั้นคือเลขปีกย่อยนะคะท่านผู้ชม สำคัญที่สุดเลยก็คืองวดนี้ลองลุ้นซิว่าจะมีสี่สองนะกับ ศูนย์หกหนึ่งหกสี่สอง สี่ชุดนี้ไหมนะ สี่ชุดนี้นะคะสี่ชุดหลักนี่ค่ะ นะประมาณนี้เนาะสำหรับโค้งสุดท้ายล่างนะคะใครจะ ลองจัดดูเนาะตามนี้เลย ถ้าวิ่งนะคะวิ่งก็น่าจะเป็นเลข เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ถ้าเลขวิ่งล่าง อ่าใครจะชอบเลขหกก็ได้นะสำหรับงวดนี้อาจารย์ให้หกบนหกล่างเลยนะวิ่ง เป็นเลขหกหรือว่าจะวิ่งเลขศูนย์ก็ได้นะวิ่ง เลขวิ่งนะ ส่วนใหญ่อาจารย์ทำมาหลักหน่วยนี่จะเป็นแต่เลขหกเลยเนาะเลขวิ่ง เลขวิ่งตัวเดียวนะอาจจะเป็น เลขหกก็เป็นได้นะหกบนหกล่างเลยก็แล้วกันสำหรับงวดนี้ หก ก็เลือกคัดมาจากตรงนี้ด้วยนะคะร้อยมาลัยด้วย หก บนก็หกนะล่างก็หกเหมือนกัน ประมาณนี้นะ แล้วก็ งวดนี้ก็จะเป็นงวดปีใหม่ด้วยนะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ของทางช่องและก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของอาจารย์ เอ่อมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะก็เลือก เรื่องโชคลาภก็ชอบกันทุกคนนะก็ขอให้สมปรารถนานะคะในสิ่งที่หวังและก็ตั้งใจไว้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ